วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆคุยถึงเรื่องเวทมนต์หนึ่งที่ฮิตมากๆในโลกแฟนตาซีอย่าง fireball ว่ามีที่มาอย่างไร ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับนักผจญภัยทุกท่าน ผมนุ และคุณกำลังอยู่กับพวกเรา Blue Potion ครับ เวท fireball นะครับเป็นหนึ่งในเวทมนต์ที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกแฟนตาซี ที่ไม่ว่าคุณจะเล่นเกม RPG เกมไหน อาชีพผู้ใช้เวทมนต์เนี่ยก็มักจะมีเวทมนต์นี้เป็นทักษะพื้นฐาน เอาไว้ใช้ในการต่อสู้กับ monster หรือใช้ในการต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกัน เวท fireball มีต้นกำเนิดครั้งแรกในยุคที่เกมกระดานประเภท war game หรือบอร์ดเกมที่เน้นการจำลองการทำสงครามระหว่างผู้เล่นสองฝ่ายขึ้นไปเนี่ยกำลังได้รับความนิยม ซึ่งว่ากันว่าในช่วงประมาณปี 1970 นะครับ มีนักเล่นบอร์ดเกมคนหนึ่งเนี่ยจากเมืองบอสตันที่มีชื่อว่าคุณลีโอนาร์ดแพทเขาได้ปรับปรุงกฎการเล่นบอร์ดเกมแนวแฟนตาซีที่ base หรือมีพื้นฐานมาจากงานเขียนของ J.R.R. Tolkien คุณโทคินหรือว่าอาจารย์โทคินเนี่ยหลายๆคนก็จะรู้จักเขาในฐานะของผู้ที่เขียนหนังสือชุด Lord of the Ring นะครับ โดยคุณเลโอนาร์ดแพทได้เขียนแนวทางการปรับปรุงกติกาการเล่นเกม โดยมีการนำเสนอเวทมนต์และบรรทัดฐานความสามารถใหม่ๆของตัวละครเหล่าผู้ใช้เวท เพื่อให้เหล่าจอมเวทเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในเวทมนต์ที่เขานำเสนอก็คือเวทมนต์ fireball นั่นเอง เวทมนต์ fireball ที่คุณเลโอนาร์ดแพทออกแบบไว้นั้น น่าจะได้รับอิทธิพลจากสงครามยุคสมัยใหม่นะครับ โดยเปรียบเหล่าผู้ใช้เวทเนี่ยเหมือนกับหน่วยทหารปืนใหญ่ เพราะว่า fireball ที่เขาออกแบบไว้เนี่ยถูกกำหนดให้เป็นเวทที่สามารถสร้างแรงระเบิด แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างได้ หรือที่เราเรียกกันว่า area of effect ส่วนผสมของ fireball ที่คุณเลโอนาร์ดแพทออกแบบขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อใช้ต่อต้านหรือกำจัดศัตรูที่มาเป็นกลุ่ม โดยถึงแม้ว่า fireball จะมีความรุนแรงมากนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีการกำหนดให้ตัวละครที่มีค่าพลังชีวิตมากๆ อย่างเช่นพวกเหล่าฮีโร่ต่างๆเนี่ยแม้จะโดนทักษะนี้เข้าไปก็จะยังไม่ตายในทันที แต่ว่าพวกเหล่าทหารหรือพวก unit ทั่วไปเนี่ยเวลาโดนไปก็จะเสียหายหนักนะครับ หรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นถูกทำลายไปได้เลย แน่นอนว่าเวทมนต์ที่ฉูดฉาดและรุนแรงแบบ fireball เนี่ยค่อนข้างจะขัดกับภาพลักษณ์เดิมๆของเหล่าพ่อมดในงานเขียนของโทคินนะครับ อย่างเช่นกันดาฟหรือซาลูมาน เพราะว่าเหล่าพ่อมดในงานเขียนของโทคินนะครับ โดยมากจะเป็นลักษณะของผู้วิเศษที่จะใช้เวทมนต์ในแง่ของความมหัศจรรย์ต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ในแง่ของความรุนแรงเท่าไหร่ คือถามว่าแกนดัฟเคยใช้ไหมเวทมนต์ที่เป็นลักษณะของแรงระเบิดแบบนี้ ในหนังสือของโทคินแกนดัฟเคยใช้นะครับ แต่ถามว่าบ่อยไหมตอบเลยว่าไม่บ่อย แต่อย่างไรก็ตามนะครับในแง่ความนิยม แล้วก็ในแง่ของการพัฒนาระบบเกมนับว่าไอเดียของคุณเลโอนาร์ดแพทเนี่ยประสบความสำเร็จมาก จนกระทั่งกฎของแพทและการใช้เวทธาตุยิงใส่กันเนี่ยกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเหล่าจอมเวทในยุคต่อๆมาเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาในปี 1971 นะครับ ก็ได้มีการวางจำหน่ายเกมที่ชื่อว่า Chainmail เป็นบอร์ดเกมแนวสงครามแฟนตาซี ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้นำกฎของแพทหรือแนวทางที่คุณเลโอนาร์ดแพทบัญญัติไว้เนี่ยมาใช้ในเกมนี้ด้วย ทำให้เวทมนต์อย่าง fireball และ Lightning Bolt ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ถูกบรรจุอยู่ในเกมนี้เช่นกัน และแน่นอนว่าเมื่อตัวเกมนี้วางจำหน่าย ก็ได้รับการตอบรับจากเหล่าผู้เล่นเป็นอย่างดีครับ จนกระทั่งในปี 1974 บอร์ดเกมในตำนานอย่าง Dungeons and Dragons ก็ได้เปิดตัวขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอเดียจาก Chainmail และกฎของแพทก็ถูกนำมาใช้ในเกมนี้ด้วยเช่นกัน โดยเวทมนต์อย่าง fireball เองเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นภาพจำของคนในยุคนั้น แล้วก็ขยายไปสู่โลกของ RPG อื่นๆ รวมถึง fiction แนวแฟนตาซีต่างๆ อีกมากมายครับ ทีนี้พอเข้าสู่ยุค 80 ซึ่งเป็นยุคที่วิดีโอเกมเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเฟื่องฟูนะครับ เกม RPG หลายๆเกมเนี่ยก็นิยมเอากติกาของ Dungeons and Dragons ไปปรับใช้ แต่ในช่วงแรกๆเลยเนี่ยเกม RPG หลายเกมเลือกที่จะไม่ใส่เวทแบบ fireball นะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าด้วยคุณภาพของฮาร์ดแวร์สมัยนั้น การคำนวณความเสียหายของ skill fireball ที่สามารถสร้างความเสียหายให้ unit แบบเป็นกลุ่มได้เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ทำได้ยากอยู่ จนกระทั่งในปี 1982 เกม Dungeon ที่จัดจำหน่ายโดยบริษัท TSR ได้นำเสนอเอฟเฟกต์ของเวท fireball ให้เราได้เห็นนะครับ แล้วก็มีการโชว์การคำนวณความเสียหายต่อเวทเนี้ยกับ unit แบบกลุ่ม ตามกติกาที่เหมือนกับเราเล่นในบอร์ดเกมจริง ๆ ด้วยทำให้ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าเกมนี้เป็นที่ฮือฮามากเลยครับ ในช่วงประมาณปี 1980 ถึง 1990 นะครับ ทั้งวิดีโอเกม บอร์ดเกม รวมถึงการ์ดเกมที่รับแรงบันดาลใจจาก Dungeons and Dragons ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นวิดีโอเกมอย่าง Pool of Radiance ในปี 1988 นะครับ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกม RPG ผจญภัยวางแผนการรบ ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในยุคนั้น แน่นอนว่าในเกมนี้ก็ได้มีการบรรจุเวทมนต์ fireball ให้ทำหน้าที่เป็นเวทสำหรับโจมตีศัตรูจำนวนมากๆ พร้อมกันในครั้งเดียว หรืออย่างในปี 1993 ซึ่งเป็นปีที่การ์ดเกมในตำนานอย่าง Magic the Gathering ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ ทาง Magic เองก็ได้นำไอเดียของเวท fireball มาสร้างเป็นการ์ดและใส่ลงไปในเกมของตัวเองเช่นกัน หรือแม้กระทั่งการ์ดเกมรุ่นน้องที่ได้รับความนิยมทางฝั่งญี่ปุ่น ในเวลาต่อมาอย่างยูกิโอที่เปิดตัวในปี 1999 ในการ์ดชุดแรกที่ออกมา ก็ได้มีการนำเสนอเวทมนต์ fireball ที่มีเอฟเฟกต์สามารถลดพลังชีวิตของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เช่นกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค 2000 ซึ่งเป็นยุคเฟื่องฟูถึงขีดสุดของวงการวิดีโอเกมยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้ เกม RPG ในตำนานอย่าง Ultima Online Diablo 1 Diablo 2 World of Warcraft หรือแม้กระทั่งอย่าง Ragnarok Online เนี่ย เกมเหล่านี้นะครับล้วนแต่มีการบรรจุทักษะเวทมนต์ fireball ให้เป็นความสามารถหนึ่งของคลาสนักเวท ที่สามารถใช้ในการต่อสู้กับ monster หรือใช้ในการประลองระหว่างผู้เล่นได้ ซึ่งด้วยความนิยมของเกมเหล่านี้ เมื่อรวมกับการเดินทางที่ยาวนานกว่า 30 ปีของเวท fireball ในโลก RPG ณ จุดๆนี้อาจจะเรียกได้ว่า fireball เนี่ยกลายเป็นทักษะที่เป็นสัญลักษณ์ หรือถูกนับเป็น iconic ของเหล่าจอมเวทในโลกแฟนตาซีไปแล้วก็ว่าได้ครับ มาถึงตรงนี้แล้วผมขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ด้วยเทคนิคของการแสดงผลของเกมสมัยใหม่เนี่ยเขาสามารถแสดงผลเวทมนต์ได้สวยงามแล้วก็อลังการมากขึ้น ดังนั้นมันก็เลยส่งผลให้เวท fireball ในหลาย ๆ เกมถูกลดระดับลงนะครับซึ่งแต่เดิมเป็นเวทระดับสูงที่อาจจะใช้ในการต่อต้านศัตรูจำนวนมาก กลายเป็นเวทมนต์มาตรฐานหรือเป็นเวทมนต์ระดับกลางแทน โดยผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาก็จะใส่เวทสายอัคคีที่มีความอลังการมากกว่าให้กลายเป็นเวทระดับสูงของเหล่าจอมเวทแทน อย่างเช่นเหล่า Sorcerer หรือเหล่าแม่มดในเกม Diablo 2 ก็จะมีเวท Hydra และเวท Meteor เป็นเวทระดับสูง หรืออย่างในเกม Ragnarok Online เนี่ยเวทสูงสุดของสายอัคคีนะครับก็จะเป็นเวท Meteor Storm ครับ สรุปนะครับเวท fireball เป็นหนึ่งในเวทมนต์ที่ได้รับความนิยมในเกม RPG ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของเกมกระดาน หรือว่าตั้งแต่ยุคของ Dungeons and Dragons จนกระทั่งพัฒนาไปสู่เกมคอมพิวเตอร์ที่มีกราฟิกและมีเอฟเฟกต์ที่ทันสมัยในยุคปัจจุบัน ซึ่งการเดินทางที่ยาวนานของเจ้าเวทมนต์ fireball เนี้ยทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพจำในโลกแฟนตาซี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกม RPG ที่เหล่าจอมเวททั่วโลกคุ้นเคยและรู้จักกันดีครับ ว่าแต่เหล่าสหายจอมเวททั้งหลาย ใครชอบเวทมนต์อะไรจากเกมไหนก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเรื่องราวใดๆในโลกแฟนตาซีหรือในโลกของเกม RPG เพิ่มเติม ก็สามารถบอกกันได้นะครับ แล้วก็ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้ก็รบกวนกดไลค์ไว้นิดนึงนะครับ มันช่วยผมได้มากเลย โอเค ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ